สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ นี่รถทอยข้าวนะครับสำหรับใส่กับรถไถนะ
นี่ไม่ได้
นี่ เป็น
นี่ไง
ต่อ ป๋าต่อจากไหนครับเนี่ย
ผมให้ช่างกระแพงมันมาทำรถเกี่ยวแล้วเราก็มาต่อเองครับ
อ๋อ
ให้ให้ช่างมาอยู่กับเรา
อ๋อช่างมาอยู่แล้วก็มาต่อให้เรา แต่ไม่ได้ต่อจากแถวแถวชัยนาทเหรอพี่
เออไม่ใช่นี่นี่ช่างช่างมาแต่งกำแพงไอ้
อ๋อ ครับกำแพงเพชรเหรอ
ครับไอ้ช่างลุงมาทำรถเกี่ยวอยู่
อ๋อ ช่าง ช่างลุง
ครับ
ได้กี่ตันเนี่ยพี่
อันนี้มันถ้าข้าวห่อก็ได้ไปสิบสี่แต่ถ้าข้าวธรรมดานี่แค่สี่
อ๋อ
มันจะยัดได้ไม่ได้ มันมันนอนไม่ได้ โอ้มันตั้งอ่าอ่า
เออมันต่ำลงไม่ได้มันต้องจอดเตี้ย
ถ้าไม่ได้ ถ้าถ้าจะให้ต่ำมันต้อง ถ้าไม่งั้นมันต้องขึ้นท่อตัวตรง
เออเออ
ท่อตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
อ่า
แล้วก็นอนทีนี้ตัวนี้มันต้องใช้สายพานไฟแบบรถเกี่ยว
เออ เอออยากให้มันก้มขึ้นลงขึ้นลงอย่างเนี้ย
ใช่ไหม เอาถ้างั้นไปติดปั๊มไฮดรอลิกนี่ตัว
อ๋อ
เอาไว้ยิง
ก็ยังไงไฮดรอลิกอันนี้ไฮดรอลิกเอาไว้
เอาไม่ใช่อันนี้มันได้แค่พับ
อ๋อพับ
อ่า
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้มันนอนอยากเอารถเกี่ยวงั้น
ครับ
อ่า
เราติดท่ออย่างนี้ตัวหนึ่งนอน
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ครับ
แพงแพงไม่ลงเนี่ย กี่กี่แสน
เมื่อก่อนเนอะมันก็รวมเป็นติดค่าแรงมันก็แสนห้าแสนหกกับ
แสนห้าแสนหก
เออแต่ต่อมา
แต่ว่า
ปีนะ
กี่ปีแล้วนะพี่
สิบสอง
สิบสองปีตอนนี้ผมว่าประมาณห้าหกแสนห้าแสนหกอ่ะเหล็กมันขึ้น
ใช่ ต่อมาตอนตอนนั้นค่าแรงมันก็สามหมื่นอ่ะ
สามหมื่นเห็นว่าค่าแรงอ๋อ
กับค่าแรงอย่างเดียวแล้วเราวิ่งซื้ออะไร
ครับ
ที่บ้านที่
อยู่ อยู่ที่ชัยนาทนะครับ ก็ เขาเกี่ยวข้าวพอดีนะครับผมก็เลยผ่านมาเจอ ก็เลย ขอถ่ายคลิปสักหน่อยนะครับ
นี่เข้าไม่ได้
ตัวนี้เป็น
เข้าไปไม่ได้แน่นอน
อ๋อ เป็นไซโลตรงกลางนะครับผม ปั่น
อันนี้มันอันนี้ทำเป็น มันได้
ไซโลปั่น ปึ๊บไปปั่นปั่นตรงไซโลตรงกลางนะครับตรงกลางนี้แล้วตัวนี้
สามสี่เมตร
ปั่นปึ๊บออกมานี่นี่นะครับ
ว่าทีนี้ผมไม่ได้ตีท่อซ้ายแล้วมันมันมันเป็น
ไว้ปั่น อ๋ออันนี้มานี่นะปั่นท่อข้าวขึ้นแต่อันนี้มันจะเป็นไซโลตรงกลาง สำหรับปั่นข้าวมาใส่ตรงนี้ แล้วนี่ก็ปั่นข้าวขึ้นบนนะครับ
เพราะว่าบางทีเรามาเนี่ยเราไม่รู้จักเจ้าของนาหรือไม่รู้จักคนพอเราจะเก็บตังค์ที่ไหนคนนี้จำไหม ต้องรอข้าวใช่ไหม
อ๋อต้องรอข้าวอ๋อ
เออแต่ทีนี้พออย่างเงี้ยเราได้เสร็จ
เออนี่เออเออ
นี่มันถอยที่ไร่ ที่ไร่ไร่ตั้งสี่พันสองร้อยได้เราก็ดู
อ๋อ
ได้
เข็นเข็นเกียร์เท่าไหร่พี่
ไล่ไปไล่
เป็นไร่ไร่ละแปดสิบ
เป็นไร่เหรอ
ไล่ละแปดสิบ
แต่ละแปดสิบบาท
ครับ
อ๋อแจ๋ว
นี่มันเก็บสิบสี่ไร่มันมาตั้งวานฝนตก
อ๋อ ผมคิดว่ายังไม่เสร็จผมจะเข้าไปดูตอนเข็นด้วย
ก็เห็นก็รถเกี้ยวเนี่ยมาปล่อยสายให้เราเลย
อ๋อแล้วก็แล้วก็ออกมาปกติ
ครับเราก็โมเดลแล้วก็มา
อืม
แล้วที่นครสวรรค์เขาก็ต่ออยู่
ครับมีมีอยู่เจ้าหนึ่งนะครับแต่ผม
อะไรนะสีอะไรนะ อูอะไรสีอะไร
อู่อีสาน
ฮะ
นครสวรรค์โอ้ชื่ออู่อะไรนะที่เคยเคยไปทะ
ผมจำไม่ได้ผมเคยไปถ่ายอยู่
สีอะไร สีอะไรสีเจริญอะไรเจริญนะ
อะไรเจริญ
เออสีอะไรนะ
ไม่จำไม่ได้เลย
มันมันขึ้นต้นสีอะไรเพราะว่าพวกกันที่ซอยเนี่ยมันมา
เออเออ
แต่ มันก็ถามว่าดีมันก็ดีแต่ทีนี้มัน มันดีคนละอย่างคือว่าเขาทำไม่มีโบกี้
อ๋อครับ
พอไม่มีโบกี้เนี่ยพอไปขึ้นหัวโลสูงเนี่ยมันจะหนักใช่ไหม
อ่าอ่า
มันมันกดรถเรามันก็ขึ้น
ครับ
แล้วทีนี้เขาทำเนี่ย
โบกี้คืออะไรพี่
เขา ฮะเนี่ยโบกี้ตัวนี้เนี่ยมันมันแบบแบบรถใหญ่รถสิบล้ออะว่าพออีนี่พอขึ้นอีนี่ลงหลุมอีนี่กดมันจะมันต้องนี่ไง
โบกี้ อ่า อ๋อมันจะให้ตัวได้
อ๋อมันยกเยกยกเยก
ตอนนี้ถ้าไม่มีโบกี้เนี่ยไม่ไปคานแข็ง
เออ
อ่า
พอขึ้นที่อาจารย์
อ่า
อีนี่ก็กดเลยนี่ลอยมันจะงาน
อ่าอ่า
อ๋อนี่เขาเรียกโบกี้
อ่า
เผาเผาโบกี้
ได้
เขาเรียกเผาโบกี้
แล้วก็ที่นครสวรรค์เขาต่อมาเนี่ยมันที่เขาใช้ไอ้อะไรกระโปรงรถยนต์ใช่ไหมต่อที่นี่แต่นี่มันหยุดไม่ได้มันมันต่อตรง
ครับ อืม
ถ้าต่อตรงอ่ะมันเวลาข้าวเปียกอ่ะมันติดอดติดไม่ได้
ครับ
พอติดแล้วมันตัดไม่ได้ไง
ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะ
มันอยู่ที่เราเร่งเราจะไปเร่งอะไรมาก
โอ้ไม่ไม่ได้เร่งเครื่อง
เออถ้าเราเปิดลิ้นนี่เยอะๆเราเร่งมันก็ไปเดี๋ยวถ้าไปติดติดเลย
อ๋อ
ใช่ป่ะ
อ๋อมันขันได้เหรอพี่
นะ
มันมันขันตั้งลิ้นได้เหรอ
ได้
อ๋อมันตั้ง ตั้งเปิดปิดได้นะครับลิ้นตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นเป็นเกลียวๆนะ
นี่ที่ที่นครสวรรค์เนี่ยเขาต่อมาเขาหยุดไม่ได้เขาได้มีแต่พานตัวนี้ แต่อีนี่มันหยุดได้ไง
อันนี้ไว้ทำอะไรพี่
อ่าหยุด หยุดมีรางมันไม่ต้องหยุดข้อพ้น
อ๋อหยุดเวลาข้าวมันล้นอ๋อนี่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 
อ่า
อะไร
หยุดได้หยุดได้
เขาไปหยุดกันข้าวมันล้น
โอ้หยุดได้อ๋อ
ใช่ป่ะ มันล้นหมด
อ๋อ
โอ้ โหหยุดได้
แต่นี่ที่นครสวรรค์มาต่อแล้วหยุดไม่ได้
ไม่แล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้คือท่อ
อ๋อไฮดรอลิกเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตอนเอาลงได้ไหมพี่อ่า จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
คุยกันนะ
<coughs> อยู่แถวไหนนะขนุน สันบุรีชัยนาท
คุยคุย
แถวนี้เกียนเท่าไหร่ขนุน
เกี่ยวเกี่ยวเจ็ดพันสี่เจ็ดพันสาม
ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็ราคาเจ็ดพันสี่เจ็ดพันสามถามขนุนนะ ถ้าเกิดข้าวหอมอ่ะ อ๋อถ้าเป็นข้าวหอมก็ประมาณแปดเก้าพันนะครับผม ไฮเทค รถเข็นข้าว
มีงานเยอะครับ ทำตลอดพอตลอด มีช่วงช่วงหน้าฝนก็
นี่ สี่เจ็ดนะครับผม หมดแล้ว เผาโบกี้ เสร็จแล้วนะครับหมดแล้ว ลากเป็นไร่นะครับไร่ละแปดสิบบาท สิบไร่ก็แปดร้อย ไปเสร็จแล้วนะครับ พี่วันนี้ได้หลายบาทจังเนี่ย วันนี้ได้กี่บาทแล้วพี่
ตอนนี้มางานนี้กูได้สิบสองไร่ก็พันสองแล้วก็จะไปต่ออีก
สิบสองไร่พันสองอ๋อไปต่ออีกโอ้ แจ๋วเลยครับ ตอนนี้ก็ประมาณสามสี่ตันนะจุ อ๋อเหน็บไฟข้าง เออ เนี่ยเขาวางไว้แล้ว
ยกได้ก็เวลาเรา
เออ อ่า ฮะ ใครคนขับ
บ้าครับหกล้อ
เฮ้ย
ไม่ได้ทางเนี้ย
นี่ป้าขับเองด้วย
ปลาขับเองโอ้โห
สิบล้อคอกระเช้า
โอ้
สุดยอดไปเลยนะครับ
คนขับของรอ ไม่เบิ้ลอีกอะ โอ้สุดยอดอ่ะโอเคนะครับผม สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ